สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเสียงเจ้าเจ้าอย่าเล่นมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ขาอีกแล้วพี่น้องขาเบิดมือเบิดเว้น <laughs> เป็นยังไงคะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนโบ ค่ะ ยายรินก็หวังว่าอ้ายน้องสุผู้สุคนสิอยู่ดีมีแห้งเนาะค่ะเนาะ ตะเว้นแย่ตา <laughs> มานั่งเพเวอยู่สวนหลังบ้านอีกแล้วพี่น้องค่ะเว้าจ้อยๆอยู่นี่อีกแล้วค่ะ ค่ะ โอ้ยส่งกาแฟไว้ก็จนว่าเย็นพี่น้องเอ้ย ค่ะ อากาศก็ดีดีพี่น้องอาทิตย์นี้ เพิ่นบอกว่าสิมีแดดอยู่หลายมื้ออยู่ค่ะ พี่น้องคะก็ เป็นการดีสำหรับ หลายๆคนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปีนี้ประเทศอังกฤษนั้นฝนตกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง โอ้ยมีแฮง ค่ะ ก่อนอื่นก่อนที่สิไปเว้าอีหยังหลายกว่านี้ยายรินก็กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับทั้งพี่ๆเพื่อนๆคนเก่าๆที่ยังมาให้ ความเมตตาดูแลยายรินอยู่แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับอ้ายน้องผู้ใหม่ๆที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดเมนต์กดแชร์กดติดตามให้ยายรินเด้อค่ะเด้อฝากบ้านน้อยๆของยายรินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของอ้ายของน้องแหน่สำหรับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาก็ ยินดีต้อนรับสู่ผู้สู่คนนะคะยายรินก็สิตามไปให้กำลังใจเทิงเพื่อนคนเก่าเทิงเพื่อนคนใหม่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ยายรินสิเฮ็ดได้นั่นล่ะค่ะแล้วก็ เรื่องการตอบคอมเมนต์ อาจสิมีบ่ได้ตอบแต่ว่าก็บ่ได้หมายความว่ามองบ่เห็นพี่เห็นน้องเดะยายรินก็กดหัวใจไว้อยู่ลางเทื่อ ช่วงเวลามันตอบบ่ทันนะคะพี่น้องคะยายรินก็สิไปกดหัวใจให้พี่ให้น้องแต่ว่า ยายรินสิใช้เวลาตรงนั้นน่ะ ไปส่งกำลังใจกลับคืนให้พี่น้องโดย สิบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์ในคลิปเจ้าของพอปานใดนะคะค่ะถ้ายายรินตอบนั่นก็คือหลังเลิกงานแล้วมีเวลาหลายๆว่าแต่กินเข้าไปแล้วเอี่ยมออกออกโลด ค่ะมื้อนี้ อู้เว้าไปหลายหลายนาทีแล้วมื้อนี้ยายรินสิมา จะฟ้าวเบื่อยายรินเด้อพี่น้องเด้อยายรินเป็นคนมักเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนยายรินก็สิเว้าเรื่องหัวเรื่องสวนอันให้พี่ให้น้องฟังนั่นล่ะค่ะช่วงนี้นะ ทำไม การที่เราจะปลูกผักในกระถางเนี่ยมีดีอะไรบ้าง ทำไมเราต้องปลูกพริกในกระถาง หรือว่ามะเขือ หรือว่าสิ่งต่างๆเนาะค่ะเนาะค่ะ เป็นอย่างยายรินคือปลูกในกระถางวะติ ผลประโยชน์ของการที่เราจะปลูกพริกปลูกผักต่างๆในกระถางก็คือ 1. การโยกย้ายง่ายต่อการโยกย้าย 2. <laughs> หนีทากหนีหอยนั่นแหละพี่น้อง แม้นว่าไม่ได้ช่วยได้มาก แต่ก็ดีกว่าเฮาปลูกลงพื้น เพราะว่าปลูกลงพื้นเฮาขุดหนีไปไสบ่ได้พี่น้องคะ ยามฝนตกฟ้าฮ้องนั่นทากก็หลายหอยก็หลายค่ะ เขาก็มาหากินโดยธรรมชาติของเขาเนาะค่ะเนาะค่ะยายรินก็หลีกเลี่ยงเอา แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือ การที่เราใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทั้งไทยทั้งลาวพี่น้องยายรินเว้าไทยบ่ถ่อง <laughs> ค่ะ การที่เฮาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนะคะ การปลูกผักปลูกมีในกระถางเนี่ย 1เร่งผลผลิตให้ออกดอกออกผลได้เร็วขึ้น เพราะว่าหยังวะติ รากของพริกไม่สามารถขับเคลื่อนไปไกลได้มากกว่าในกระถาง เพราะเขาไปไกลบ่ได้ เขาก็สิฟ้าวแตกพุ่มแตกดอกแตกหน่วยให้เฮาได้กิน เพราะหยังวะติ ช่วงระยะเวลาการปลูกการดูแลน่ะมันสั้นค่ะ ฤดูร้อนในประเทศอังกฤษหรือในโซนยุโรปบางประเทศเนี่ยบ่คือกัน ฤดูร้อนของประเทศอังกฤษมีอยู่ไม่เกิน 3-4 เดือนน่ะอุ่นๆน่ะ หลังจากนั้นก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ ซึ่งพริกเนี่ยเขาสิใหญ่บ่ทัน เขาสิเป็นหน่วยบ่ทัน ถ้าเฮาปลูกลงพื้นดินก็ได้อยู่ดอกพี่น้อง เขาก็สิห่วงงาม เขาเอิ้นว่างามใบเนาะค่ะเนาะ เขาก็สิหากินตามธรรมชาติของเขา รากของเขาเนาะค่ะเนาะ เพื่อนำวิตามินนำสารอาหารต่างๆมาบำรุงต้นเพื่อให้ต้นใหญ่กอใหญ่ ก็ว่าไป แต่ว่า การเวลาน่ะมันใช้เวลายาว แต่พอเฮามาปลูกใส่กระถางเนี่ยเฮาสิย่อเวลาลงมาได้อีกหน่อยนึงเพื่อให้ทันกับเวลาที่เรามีอยู่ในช่วง 3-4 เดือนนี้ค่ะ บางปีพริกนี่เขากำลังหน่วยดกเนี่ยหนาวมากเขาก็ตายเด้อพี่น้อง เขาสิบ่แดงให้ค่ะ เขาสิบ่ทันได้สุกเต็มที่ ในแต่ละปีเนี่ยมีแต่แนวให้ทดลองเด้อพี่น้องยายรินอยู่อังกฤษมา11 ปีกว่า ปลูกพริกปลูกมะเขือมาลองผิดลองถูกสารพัดสารเพมา 8-9 ปีเนี่ย แต่ว่าหลายๆปีมานี่ก็ประสบความสำเร็จ เติบอยู่ดอกค่ะพี่น้องค่ะกับบ่มีบ่กี่กระถางค่ะพี่น้องค่ะก็ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละแล้วอีกข้อหนึ่งข้อดีของการปลูกพริกในกระถางก็คือเวลาเฮาขายให้หมู่ให้พวกยกกระถางไปเลยพี่น้องเขายกเอาทั้งกระถางทั้งต้นพริกทั้งกระถางทั้งดินทั้งหยังล่ะยกไปเลยถ้าเราปลูกบนพื้นดินก็สิเก็บได้แต่หน่วยให้เขาแต่ว่าเพื่อนเราอยากได้ทั้งต้นทั้งกระถางค่ะมันก็เลยสะดวกสบายสำหรับยายริน ที่สิขายยกกระถางให้หมู่ให้พวกเนาะค่ะเนาะและอีกอย่างหนึ่งความประโยชน์ของการที่เราจะปลูกผักปลูกพริกในกระถางก็คือ วัชพืชค่ะ เป็นหญ้าเป็นหยังนี่ก็สิบ่ได้มาขึ้นในกระถางให้เฮาเด้อพี่น้อง การกำจัดวัชพืชมันก็ดีขึ้น คือเราไม่ต้องมานั่งถอนหญ้า ไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้น แต่ว่าความดีแตกต่างกันกับการปลูกลงดินเด้อพี่น้อง เพราะว่าการปลูกลงดินโดยธรรมชาติเนี่ย รากเขาก็สิหาอาหารสารอาหารไปเรื่อยไปเปื่อยเนาะค่ะเนาะ ความเย็นของดิน ความอุดมสมบูรณ์ของดิน ก็สิเฮ็ดให้ต้นกล้าต้นพริกต้นบักเขือเฮางามเฮาใหญ่ แต่ว่าปลูกในกระถางเนี่ย เราจำกัดจำเขี่ย จำกัดจำเขี่ยพื้นที่ให้เขาอยู่ หากเขาไปไกลบ่ได้เขาก็สิหากินวนแต่ในกระถาง ดังนั้นแล้ว ฮอร์โมนไข่หรือฮอร์โมนนมสดหรือว่าขี้ไก่หรือว่ามูลสัตว์มูลหยังก็แล้วแต่มีความจำเป็นหลายที่จะเอามาลงในกระถางนี้ให้เขาได้กิน อย่างอุดมสมบูรณ์ แต่ว่าการที่เฮาสิให้ปุ๋ยหมักหลายก็บ่ดีอีกเด้อพี่น้อง ในกระถางเนี่ย เพราะว่าอะไรเหรอ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยหมักให้เขาหลายเกินไป เขาสิห่วงงามต้นงามใบพี่น้อง เขาสิบ่ฟ้าวออกดอกให้เฮาค่ะ นี่คือเหตุผลหลายๆเหตุผลที่ยายรินทำไมชอบปลูกพริกในกระถาง แล้วก็ มาดามหลายๆท่านที่อาศัยอยู่ในยุโรปเนี่ย หลายๆท่านก็นิยมปลูกผักปลูกพริกในกระถาง อย่างที่ยายรินบอก บางคนมีพื้นที่หน่อย ปลูกตามระเบียงบ้าน 2-3 กระถาง ถามว่าเพิ่นอิ่มบ่ เพิ่นบ่อิ่มดอกพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็บ่อิ่ม แต่อิ่มใจ อิ่มใจที่ ตื่นเช้ามา โอ้ย มาซอมดอกบักพริก โอ้ย มาเบิ่ง มาส่องพี่น้อง มันเป็นความสุขของคนไกลบ้าน ทำไมมาดามหลายๆคน แค่ดอกบักพริก ดอกบักเขือ คือพากันตื่นเต้นเอากะด้อกะเดี้ย บ่เคยเห็นซั้นบ่ มันบ่แม่นซั้นเด้พี่น้อง อยู่ต่างประเทศนี่ ทุกสิ่งอย่างที่เราปลูกเราฝังเนี่ย เขาออกดอกออกผลออกมาเนี่ย มันมีคุณค่าทางจิตใจหลายหลายพี่น้องค่ะ หลายอีหลี อยู่บ้านนอกคอกนาเฮา อยู่ท่งอยู่ท่าเฮาเห็นจนชินชาลูกกะตาเฮาแล้วแม่นบ่คะ พอเฮามาอยู่ต่างประเทศเนี่ย คุณปลูกพริกหนึ่งต้น ปลูกมะเขือหนึ่งต้น แค่ได้เห็นดอกนี่ มีแฮงยาวๆ พี่น้อง คิดฮอดบ้าน ชดเชยความคิดถึงบ้าน ชดเชย หลายๆอย่างที่เฮาจากแผ่นดินเกิดเฮามาพี่น้องค่ะ ท่านมาดามท่านใดฟังยายรินอยู่นั่น เอามาแชร์ประสบการณ์นำกันแหน่เด้อค่ะเด้อว่า หมู่เจ้ามีความคิดเห็นแนวใด เวลาหมู่เจ้าเห็นดอกบักพริกดอกบักเขือเขาออกดอกนั่น <laughs> จับถ้วยกาแฟบ่คือบ้านคือเมืองเขาดอกพี่น้องจับจั่งซี้ล่ะ <laughs> โอ้ยมีแฮงหลายพี่น้องค่ะ ต้นพริกต้นบักเขืองามงามพี่น้องค่ะงามหลายสะอ่อนนมหมดอายุ น้ำเขามงเขามายายรินบ่เคยถิ่ม บ่ค่อยได้ศึกษาตรงนี้มากมายแต่เท่าที่ยายรินสังเกตเห็น ของเหลือใช้น้ำเข้ามาเอยหรือว่านมที่มันหมดอายุแล้วไข่ที่เบิดอายุยายรินตอกใส่กันอิ่มอารมณ์ส้มเซยายรินก็เอามาหา หดผักหดหยังยายรินไม่ได้มีความรู้การเกษตร ทางภาค ทฤษฎีก็คือการเรียนรู้เนาะค่ะเนาะภาคปฏิบัติก็คือที่เฮาเรียนรู้กับตัวเฮาเองเรียนรู้กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าลองผิดลองถูกเนาะค่ะเนาะทฤษฎีกับปฏิบัติค่ะยายรินบ่ได้เรียนจากตรงนั้นมาแต่ยายรินอาศัยการสังเกตแต่ว่ายายรินก็พอมีความรู้จากการอ่านหนังสือแนว่าโปรตีนจากนมจากไข่โปรตีนจากน้ำข้าวนี่มันดีอีหยังแน่ยายรินรู้คร่าวๆพื้นฐานค่ะความรู้พื้นฐานยายรินก็เอามาใส่ในหัวในสวนในชีวิตประจำวันเวลาเฮาปลูกผักปลูกมีค่ะยายรินค่ะยายรินก็มีความรู้อันนิดๆหน่อยๆพี่น้องค่ะอันคันห้าเที่ยอันขาตกบกพร่องแนวใดยายรินก็ขออภัยไว้หลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะคลิปนี้ก็มาเว้าสู่ฟังเรื่อง ปลูกพริกในกระถางดีอย่างไรทำไมเราถึงปลูกพริกในกระถางผลประโยชน์ของเขามีอะไรบ้างเนาะค่ะเนาะยายรินก็มีคลิป อัปเดตเรื่องการปลูกพริกปลูกหยังอยู่ต่างแดนให้ฟังเนาะค่ะเนาะค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เขามาเยี่ยมมาส่องมาเบิงมาเป็นกำลังใจค่ะสำหรับเพื่อนคนใดที่ทำบ้านใหม่ทำช่องใหม่ๆก็ขอให้สู้ๆนะคะเราจะเดินไปด้วยกันเฮาสิบ่ถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้ออาจสิไปบ่ฮอดกอดบ่ถึงในบางมื้อบางเว็นก็อย่าฟ้าวอันน้อยอกน้อยใจค่ะ ยายรินก็สิไปหาเท่าที่ยายรินเห็นใน feedback นั่นล่ะค่ะแล้วก็สิพยายามไปให้กำลังใจสุผู้สุคนให้มีความสม่ำเสมอเท่าที่ยายรินสิเฮ็ดได้นะคะค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะยาวคักแล้วพ้อกันคลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อค่ะเด้อเฮ็ดอีหยังอยู่ก็ขอให้มี สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ บาย <laughs> อึบ